พวกเรามาแล้วเสียงโฮแซวขบวนพาฟ้า จากบ้านไปไกลตาไปอยู่เมืองฟ้าบอกเคยลืมบ้านลืมเมือง จากไปอยู่ในเมืองกรุงยังคิดถึงพ่อลุงพี่ป้านาอา วันนี้คอยสิกลับบ้านนา วันนี้คอยสิกลับบ้านนาดีใจล้นฟ้าจะได้เมียเฮียนพวกเรามา แล้วเสียงโฮแซวขบวนพาป่า จากบ้านไปไกลตาไปอยู่เมืองฟ้าบอกเคยลืมบ้านลืมเมือง คิดฮอดหมู่บ้านหลายๆเป็นจังใดหมู่บ้านนาเราเกี่ยวกับชายเป็นติดปริญญา
อันนี้หนูเข้าแล้วนะครับ หนูเข้าแล้ว
วันนี้เราดีใจจังช่วยกันโห่ดังๆว่าภาพ
จอดนานหนูเข้าแล้ว เป็นรอยขี้หนูนะครับหนู นี่คืออากาศภายนอกที่หนูเข้าไปทำรัง มันจะเข้ามารูนี้นะครับเพราะรูนี้สองข้างนี้ อ่าหนูขึ้นมารูเนี่ยรูนี้ได้ หนูขี้หนู จุกจุก
พวกเรา
คอยเย็นไปแล้วนะครับรอยเขียวๆเนี่ย นี่คือรอยรั่วแน่นอนครับเติมยาบ่อย รถ Nissan Juke ครับ Nissan Juke เออคือ
เมืองฟ้าบอกเคยลืมบ้าน ก้าวป่ามาจากแดนไกล
รั่วแรงเลยครับรั่วออกแรงเลย
ใจ
น้ำยาหาย
จัดมา
นี่ก็รั่วนี่ก็รั่ว
พวกเรา
รุ่นนี้นะครับ ถ้าประกอบไม่ดีนะครับ
ใจกันมา
มันจะ ปรับทิศทางลมแล้วมันจะไม่ไปตาม
พวกเรารวมใจกันมาจัดเป็นกองผ้าป่ากองผ้าป่าสามัคคี
อ่า มันจะไม่ไม่ไปให้เรา รุ่นนี้เจอหลายคนนะครับ
ยายเหลี่ยมใสศรัทธาให้พุทธศาสนาได้สดใสรุ่งเรือง
อันนี้โอเคนะครับ ปรับถูกต้อง นะครับบางทีปรับตัวนี้มันจะ
มีวัดว่าประจำบ้าน
อ่าไม่ไปตรงนี้โอเคนะครับ มีปัญหาหลายคนนะครับโทรมาหาผม ว่าปัญหา Juke เนี่ยไปทำที่อื่นแล้วก็ เวลา ประกอบเสร็จ ปรับทิศทางลมไม่ได้กด มันจะออกบนออกล่างเต็มหมดเลยบางคัน บางคันก็กดออกออกล่างอย่างเดียว แต่หน้าไม่ออกอ่าบางทีออกข้างล่างแต่ข้างหน้าไม่ออกครับ นี่ออกไปออกข้างล่างทีนี้ออกข้าง เออออกข้างบนนี่ออกไปแล้ว นี่ออกบนออกล่าง แต่บางคน ประกอบไปไม่ดีก็ มันจะออกออกบนอย่างเดียวออกล่างอย่างเดียวออกบนไม่ออก ครับนี่รุ่นนี้ต้องประกอบต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับเป็นรุ่นนี้ ต้องดูทิศทางลมให้ดีๆถ้าดูทิศทางลมไม่ดีนี่ปรับไม่ได้เลย โอเค เรียบร้อย Nissan Juke ปรับเรียบร้อย